ไปต่อเด้อ แย่อยู่ โอ้ยฝนจะมาแล้วครับพี่น้องฝนจะมาแล้ว อยู่บ้านไม่ต้องกลัวครับ ฝนจะมาแล้ว เบิ่ง ขับรถได้กวนตีนมากเลย รถมันมาเองโอ้ งวนี้ก็ปาดกินแล้วนะ โอ้ยเสียหมู อุ้ยรถข่อยไหม โอ้เบิ่งครับขับรถเป็นจะมาเป็นบุใส่เกียร์โอ้ยใส่เกียร์สองออกตัวไหมรถเกียร์ขนาดเกียร์สองเนี่ยยังไม่แห้งเนี่ย โอ้โห เบิ่งครับ ไม่รู้จะไปไหนนะบ้านเขาใหญ่ก็ บ้านเขาเขาจะทำอะไรก็ได้ครับโอ้ยเอา ชิบหายละ จอนเนี่ย จะได้สุดมากครับพี่น้อง
สปอนเซอร์ คาราบาวต้องเข้าแล้วนะครับจังหวะนี้ครับผม
คาราบาวต้องเข้าแล้วนะ สื่อมาเมื่อจะเป็นรอยแล้วครับยังไม่ได้เงินค่าโฆษณาเลยครับ
บ่แม่น 100 บาทได้100 ขวด
100 ขวดละ ซื้อมาแจกนะเขาครับโอ้ เป็นไงครับอยู่คนเดียวเป็นไงฮะ
สบายสบายครับชิวๆครับผม
ชิวๆครับตื่นย่ำในไกลเลยเนาะ ฮะ
ซิมเมืองขวดนี่ว่ามันคือกัน
โว้ยเฮ้ยบ่คือกันดอกคนนี้มันแสบกว่า นี่ไม่รู้จะทำอะไรนะเสียหมูย่างงอกๆแง่ๆครับมันเสร็จแล้วครับ
เฮ็ดปลาแทกเนาะ
มันเสร็จฮะ
เดี๋ยวปลาแทกกันอันนี้
เสจะตัดยังออกเอาแต่งปากกันไหนเอาเจ้าว่าเจ้าจะแต่งปากฮะ
ตัดออกมันใหญ่โพด
ใส่อันไหน
นี่เอานี่ออกสากขึ้นไหม ตัดมันเฉียงลงมานี่
โอ้ให้มันเฉียงนะอันนี้มันใหญ่เลยเนาะปกติผมเห็นแต่ไอ้น้องพรไหม มาพี่มาสิเลย เนาะมาสิขึ้นจังสิ แต่เขาบอกว่าคันมันต่ำๆเขามันจะตกออก
ฮะ
มันตกบ่เขามัน งอออกไหมเขาเวลาเกี่ยวมันบ่นั่นไหม
อีผีมันเป็นน้ำตัวผีมันกลัวเขาคือเก่า
แม่นบ่ แม่นบ่
แกไปเชื่อไก่มาน่ะ
ไอ้กลัวนะไม่กลัวได้ไก่มันไม่กล้า
อันนี้ครับสปอนเซอร์หลังคาเหล็กไทเกอร์นะครับ
เข้าแล้วนะเข้าแซมวิ่งนะครับต้องเข้ามาช่องแซมวิ่ง
เข้าช่องหมูน้อยร้อยท่อก็ได้ครับ
เนาะอันนี้มันใหญ่ว่ะปกติเห็นน้อง พ่ออะไร มาสิมานี่มานี่มานี่น้อยๆแล้วก็บางๆลงมาเลยกรึบสิ แหลม
ก็เสียจะสละมันหนักเนี่ยมัน
เนาะมันหนักตัวเนี่ย
หนัก นี่
แมน
ฮะ อ่ะโอเคครับผม ปาด แซ่บครับผม
มาบ้านเสี่ยหมูดีครับได้กินนี่เลยครับคาราบาว
นี่ครับ
คันบ่มาบ่ได้กินเลยครับ
แม่นครับผมบ่กล้าซื้อกินครับ
บ่กล้าซื้อกิน นี่ครับนี่ครับ
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ถ้าไม่เข้าอ่ะผมจะเลิกซื้อแล้วนะ
<laughs> สิไปซื้อยังวะนี่
ซื้อเอ็มร้อย คันเอ็มร้อยมาซื้อนี่แหละ นี่ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ยังไม่จบเว้ย
จบฟ้า
แซม แซมลองเข้าไปนอนหม่องนั้นมึงแล้วก็เข้าไปมันสิออกดากบ่
ไม่แล้วไม่ได้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้
สเต็ปครับ
ฮะ เอียง
เอิ่นเข้าไปครับดูดาไปหนึ่งสเต็ป
อีไปไหนเฮ้ยนี่เขาขั้นนี้ก็ได้เขาไง
เนี่ย
เออเข้าไปเบิ่งว่ามันไอ้สิติดเครื่องปั่นมึงว่ามันสิออกดากบ่
เออว่ะลงนั่งกันทีเลยนะ
เออเอาบ่หัวมุดเข้าไปหม่องนี้เลย บ่มาบ่หม่องนี้ไหมเอาหม่องนี้เลยง่ายดีลัดขั้นตอนเลย
อันนี้อันใหม่กว่านี้
บ่อันเก่าแล้วครับ
อ๋อมันเฮ็ดใหม่เนาะ แต่อันเดิมมันเนาะหรือ มันเฮ็ดพร้อมกัน ตัวนั้น
ตัวนั้นเฮ็ดก่อน
นะครับ
ตัวนี้ล่ะสิมีปัญหา แซมโจกพี่ไปเนี่ย
ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
โอเคไปว่าหยัง
ไลค์
โอเคไปว่า
yes
โอเคบ่ โอเคไปว่าหยัง บ่แม่น เอาความจริง
โอเคก็แปลว่าใช่ไง
มึงเลี่ยนใดดิ
ตกลง
เออ
เออตกลงครับก็ <laughs> ตกลงครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาไหมจบไหมมันสิคือเก่าบ่ <laughs> มันสิคือเก่าบ่
ตกลงครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันบ่คือเก่า
มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับผม